สวัสดีครับพบกับ DIY by TON อีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาดูปัญหาแอร์ไม่เย็นนะครับช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับก็ปัญหาแอร์ไม่เย็นนี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับใครหลายๆคนนะครับต้องทนนอนร้อนเหงื่อแตกนะครับพัดลมก็ช่วยไม่ได้นะครับวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับเช็ค1ปัญหาที่แอร์ไม่เย็นนะครับซึ่งแอร์เนี่ยมีหลายปัญหานะครับที่ทำให้ไม่เย็นแต่วันนี้จะพาเช็คว่าแอร์ของคุณเป็นเหมือนในคลิปนี้ไหมนะครับถ้าเป็นเหมือนในคลิปนี้ก็ลองทำตามได้เลยนะครับนะครับอันดับแรกจุดที่เราจะตรวจสอบจุดแรกนะครับก็คือตรงจุดนี้นะครับให้เราสังเกตไฟนะครับเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยครับมีไฟกระพริบไหมนะครับถ้ามีไฟกระพริบให้เรานับจังหวะนะครับแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับตารางนะครับอันนี้เคสนี้ของผมไฟไม่กระพริบนะครับแต่ว่าแอร์ไม่เย็นนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเกิดจากอะไรนะครับจุดแรกนะครับที่จะทำการเช็คก็คือฟินคอยนะครับของคอยเย็นนั่นเองนะครับนะครับจะเห็นนะครับไอตัวสีดำๆนะครับเนี่ยนะครับ ที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับที่เป็นแผงๆเยอะๆเนี่ยนะครับให้เราดูนะครับว่ามีฝุ่นมีอะไรอุดตันไหมนะครับให้ดูก่อนนะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่จะไปซ่อมจุดอื่นนะครับ ถ้ามีฝุ่นอุดตันนะครับแบบสีเหลืองอลามหรือว่าสีขาวโพลนครับอันนี้ต้องทำการล้างก่อนนะครับถ้าล้างเองไม่ได้ก็ให้จ้างช่างนะครับเรียกช่างเข้ามาล้างให้นะครับอันดับแรกเลยนะครับต้องล้างก่อนนะครับเพราะว่าฝุ่นเป็นหนึ่งปัญหาที่ทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดการตันแบบนี้เขาเรียกตันนะครับฝุ่นตันนะครับจะทำให้คอมเพรสเซอร์ระบายความร้อนไม่ได้ร้อนจัดก็จะตัดการทำงานนะครับอันนี้คือหลักการของคอมเพรสเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นเช็คจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ จุดต่อไปนะครับก็คือตัวคอยล์ร้อนหรือที่หลายๆคนชอบเรียกกันว่าคอมเพรสเซอร์ที่อยู่ด้านนอกนะครับอันนั้นจะเรียกว่าคอยล์ร้อนเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเช็คยังไงบ้างนะครับนะครับอีกจุดหนึ่งที่เราต้องเช็คนะครับก็คือตรงเนี้ยครับแผงฟินคอยล์เนี่ยครับตรงนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับเพราะว่าเขาระบายความร้อนไม่ได้นะครับพอระบายความร้อนไม่ได้ก็คอมเพรสเซอร์ความร้อนจัดก็จะตัดเพราะฉะนั้นวิธีดูยังไงนะครับตรงนี้ตอนที่ปิดเครื่องอยู่นะครับอาจจะเอามือล้วงเข้าไปด้านในนะครับดูว่ามองเห็นมือตัวเองไหมถ้าเห็นมือลางๆอาจจะต้องทำการล้างก่อนนะครับหรือถ้ามองไม่เห็นมือเลยเนี่ยอันนั้นหนักเลยนะครับต้องล้างอย่างเดียวนะครับต้องเช็คให้ถี่ถ้วนนะครับก่อนที่จะทำการเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับ นะครับเราก็จะมาดูอาการของตัวนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถอดฝาบนออกนะครับ โดยใช้ไขควงนะครับเนี่ยไขควงแฉกถอดเลยนะครับฝาบนนะครับ เปิดมาจะเจอแบบนี้นะครับเราจะฟังเสียงก่อนนะครับอันดับแรกจะฟังเสียงก่อนนะครับเสียงที่คอยล์ร้อนเนี่ยจะมี2เสียงนะครับต้องแยกเสียงให้ออกนะครับระหว่างเสียงคอมเพรสเซอร์จะอยู่ตรงนี้ด้านล่างนะครับตัวสีดำๆกลมๆด้านล่างนะครับแล้วก็เสียงของพัดลมนะครับนะครับเราจะทำการเปิดแอร์นะครับจากนั้นรอประมาณ5นาทีนะครับคอมเพรสเซอร์เขาจะทำงานนะครับนะครับรอฟังนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับคอมเพรสเซอร์กับพัดลมเนี่ยจะเริ่มทำงานพร้อมกันนะครับถ้าเกิดว่าพัดลมทำงานเสร็จแล้วนะครับไม่ได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์หรือว่าได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ดังแค่แป๊บเดียวแล้วก็ตัดไปนะครับแล้วก็เสียงเหมือนกับอันนั้นคือคอมเพรสเซอร์ออกตัวไม่ได้นะครับไม่สามารถดันน้ำยาเข้าไปสู่ระบบได้เดี๋ยวมาลองเปิดแอร์กันดูนะครับและก็ฟังเสียงไปพร้อมกันให้คุณผู้ชมสังเกตใบพัดตรงนี้นะครับถ้าใบพัดหมุนนะครับ คอมเพรสเซอร์มีเสียงหรือว่าไม่มีเสียงดังนะครับ แสดงว่ามีปัญหาแล้วนะครับนะครับตอนนี้ผมเปิดแอร์แล้วให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับใบพัดตรงนี้นะครับตรงจุดนี้นะครับถ้าใบพัดหมุน เสียงคอมเพรสเซอร์ดังนะครับแสดงว่าใช้งานได้นะครับแต่ถ้าใบพัดหมุนคอมเพรสเซอร์ไม่ดังเดี๋ยวเราลองมาแก้ปัญหากันนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรถแทรกนิดนึงนะครับ ตอนนี้พัดลมทำงานนะครับ ได้ยินเสียงแอดไหมครับอันนั้นคือเสียงคอมเพรสเซอร์นะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานปกตินะครับนะครับแสดงกรณีนี้แอร์ทำงานปกติแต่ว่าสังเกตนะครับบางครั้งแอร์ตัวนี้คอมจะสตาร์ทขึ้นมาแป๊บนึงแล้วก็ตัดไปนะครับและข้างในก็จะไม่เย็นก็เพราะฉะนั้นนะครับเรามาสังเกตนะครับจุดที่น่าสังเกต คุณผู้ชมสังเกตตรงจุดนี้นะครับเห็นอะไรไหมครับ นี่เห็นอะไรไหม นี่นะครับมีรอยไหม้นะครับยางเปื่อยนะครับ แสดงว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ไอ้ตัวแคปรันเนี่ยนะครับน่าจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนนะครับถ้าเราไม่อยากเสียเงินจ้างช่างเยอะนะครับก็ต้องลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับถ้าไม่หายเปลี่ยนแล้วแอร์ยังไม่เย็นนะครับก็ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนกันนะครับผมก็จะใช้ไขควงงัดนะครับออกแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตอนก่อนถอดเนี่ยสังเกตนะครับสาย2เส้นเนี้ยนะครับเขาจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ฝั่งเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีตัวสายสีแดงเนี่ยจะอยู่สายเดียวเลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแคปรันเนี่ยจะมี2ขานะครับ2ฝั่งนะครับ2ฝั่งคู่หนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับส่วนไอ้แดงเนี่ย นะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งจำง่ายๆคือไอ้แดงอยู่คนเดียวนะครับไอ้แดงชอบอยู่คนเดียวนะครับเนี่ยข้างไหนก็ได้นะครับเนี่ยแดงใส่ข้างนี้ก็ได้แต่ว่าอีกคู่หนึ่งต้องไปใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถอดออกมาก่อนนะครับ วิธีการดูอาการเสียของไอ้เจ้าตัวแคปรันเนี่ยนะครับไม่ยากหนึ่งสังเกตว่าบวมไหมนะครับเนี่ยสภาพผิวเนี่ยนะครับถ้าเขาเสียเนี่ยเขาจะบวมปูดออกมาเลยนะครับเนี่ยนะครับโดยเฉพาะตรงตูดนะครับแล้วก็ผิวด้านข้างนะครับจะบวมชึงออกมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยนะครับอย่างเมื่อกี้นะครับมีรอยไหม้นะครับ มีรอยไหม้บริเวณขั้วนะครับนะการสังเกตหลักๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนการเช็คขั้นตอนลึกเนี่ยต้องมีเครื่องมือมิเตอร์มาวัดอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ส่วนนี้จะเอาอธิบายแค่ง่ายๆนะครับ แบบไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเยอะนะครับ นะครับเราจะต้องไปซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับเพื่อมาเปลี่ยนนะครับวิธีการเลือกซื้อนะครับ ให้ดูค่าตรงนี้เป็นหลักนะครับเนี่ย30นะครับ ไมโครฟารัดนะครับเนี่ยเป็นเหมือนตัว U แล้วตัว F นะครับ เนี่ยให้ดูจำค่านี้ไปนะครับให้จำค่านี้ไปนะเพื่อที่จะไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับตอนนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับนี่ค่าเดียวกันนะครับต้องเป็นค่าเดียวกันนะครับกับของเดิมนะครับนี่ เดี๋ยวลองใส่กันนะครับ นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าไอ้แดงชอบอยู่คนเดียวนะครับ ผมก็จะใส่ฝั่งที่มีขั้วน้อยนะครับอันนี้มีขั้วเยอะนะครับจะใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ผมจะใส่ข้างนี้แล้วกันนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับนี่เสียบเข้าไปเลยนะครับ อีก2เส้นนะครับก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับไอ้แดงชอบอยู่คนเดียวนะครับนี่ เสียบตรงไหนก็ได้นะครับขาไหนก็ได้เสียบไปเลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ2เส้นนะครับ เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับการต่อแคปรันนะครับไม่ยากเลยนะครับง่ายๆนะครับ ทีนี้ต่อเสร็จเดี๋ยวลองเปิดแอร์อีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแอร์แล้วนะครับลองสังเกตเหมือนเดิมนะครับสังเกตพัดลมแล้วก็ฟังเสียงคอมเพรสเซอร์นะครับ ตอนนี้พัดลมหมุนนะครับ เสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ตอนนี้พัดลมหมุนเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ นะครับตอนนี้เสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานสม่ำเสมอนะครับถือว่าโอเคนะครับแล้วก็จะมีจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับเพิ่มเติมนะครับกรณี ที่แอร์ไม่เย็นนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นั่นก็คือตรงจุดนี้นะครับตรงที่พัดลมดูดลมออกมาเนี่ยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมฟังเสียงคอมเพรสเซอร์ไม่ออกนะครับให้เอามือมาลองสัมผัสบริเวณที่มีพัดลมดูดลมออกมาเนี่ยนะครับถ้าเป็นลมร้อนนะครับแสดงว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับเนี่ยถ้าเป็นลมร้อนออกมานะครับ ถ้าเป็นลมปกติ ค่อนข้างที่จะปกติไปจนถึงเย็นนะครับเหมือนเราเปิดพัดลมในบ้านนะครับอันนี้แสดงว่า คอมเพรสเซอร์น่าจะไม่ทำงานแล้วนะครับ นี่คือวิธีการเช็คอีกหนึ่งจุดนะครับนอกจากฟังเสียงนะครับให้ดูลมนะครับลมร้อนไหมถ้าลมร้อนแสดงว่าแอร์ทำงานปกตินะครับนะครับตอนนี้ test เสร็จเรียบร้อยนะครับ test เสร็จเรียบร้อยเย็นปกติแล้วนะครับสรุปนะครับก็คือเคสนี้นะครับแอร์ของผมเนี่ยผมเปลี่ยน cap run นะครับ cap run นะครับซึ่งสิ่งที่ผิดปกติตรงจุด คอยล์ร้อนด้านนอกเนี่ยคือตัว cap run นะครับตรงขั้วเนี่ยขั้วที่เสียบกับสายไฟสีแดงเนี่ยนะครับไอแดงอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับมีรอยไหม้นะครับมีรอยไหม้ ก็ ฟันธงนะครับว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ ขับคอมเพรสเซอร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าจากที่เช็คนะครับคอยล์เย็นนะครับที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับไอฟินคอยล์ดำๆเนี่ย ก็ฝุ่นไม่เยอะนะครับไม่เยอะ สามารถระบายความร้อนได้ความเย็นได้นะครับ ด้านนอกเหมือนกันนะครับคอยล์ร้อนด้านนอกก็ฟินคอยล์เนี่ยครับก็ไม่มีฝุ่นน้อยนะครับมีฝุ่นน้อยที่อุดตันอยู่นะครับก็ ไม่น่าจะทำให้เกิดปัญหานะครับ ในการระบายความร้อนของแอร์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ฟันธงที่ตัวแคปรันนะครับ ก็เปลี่ยนซะนะครับ เรียบร้อยนะครับด้วยตัวเองไม่ยากเลยนะครับถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม DIY by ต้นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ